การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของชายเลยคือแบบตลอดแบบยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีที่ผ่านมาชายแบบสะสมอะไรไว้เยอะมากคือไม่ใช่แค่ประสบการณ์อย่างเดียวมันกลายเป็นว่าแบบ
สะสมน้ำหนัก
สะสมน้ำหนักจนกลายเป็นว่าแบบเออ
อ่ะ
เหมือนแบบยอมที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วยอมที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นอ่ะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วพอวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วเราจะต้องปล่อยให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่มันแย่สุขภาพแย่ไปเรื่อยๆเราเราลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้วลองดูสักทีซิว่ามันจะแบบมันจะ เปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าแล้วพอมันทำได้สำเร็จอะมันคือแบบ นี่แหละทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วทำไมเราปล่อยให้ตัวเองเลยเถิดไปไกลขนาดนั้น
อืม
มามาถึงทุกวันนี้ตอนนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของชายจริงๆชายไม่เคยแบบอยู่ใน ในสภาพร่างกายแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้สุขภาพจิตดีแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ
เหมือนได้คนใหม่จริงๆค่ะหลายคนคิดว่าอุ๊ยเหมือนได้แบบแฟนคนเก่ากลับมาเหมือนตอนคบกันแรกๆกี้ก็อยากจะบอกว่าไม่เคยนะคะ
ไม่เคย
ตั้งแต่คบกันมาก็อยู่ด้วยกันมาสิบ สิบแปดปีแล้วก็ตอนนั้นคือเขาก็ก็มีความอวบๆอยู่แล้วอะค่ะซึ่งเป็นอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลย
สิบแปดปี
ซึ่งดีมาก
แล้วพอเห็นแล้วมันยังไงคะมันชุ่มชื้นหัวใจมันกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
มันดีมากค่ะมันดีมาก <laughs> เรียกว่าดีมากๆเนาะก็เห็นตามภาพอยู่แล้วนะคะใช่
พี่เองก็ได้ ใช้ตัวนี้ของเรา
ได้ด้วยจริงๆแล้วบอกเลยว่าพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่กี้นะคะคือเป็นแรงบันดาลใจให้แบบคนรอบข้างเพื่อนๆกลุ่มกี้ด้วยคือหลายคนก็อยู่ดีก็เริ่มลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกายเริ่มถามว่าเฮ้ยแบบดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นจากที่พี่ชายทำได้และเห็นที่กี้ก็ทำตามคือมันเริ่มจากที่กี้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้ในในวัยเนี้ยกี้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราก็อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในในวัยนี้ด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเราก็โอเคก็แค่แบบทำอะไรเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออมาลองสักตั้งหนึ่ง แล้วมันก็ดีจริงๆเหมือนเหมือนที่เห็น
จริงๆจุดเปลี่ยนของพี่ชายคืออะไรบางคนจะมองเอ้ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยอายุเยอะแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนของเรามันอะไรทำให้คลิกเลยว่าเราจะต้องนั่น
จุดเปลี่ยนคือแบบนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับรูทีนของฉันมันลูปอยู่แค่การกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันไหนที่ต้องออกไปทำงานก็ไม่มีแรงไปนั่งอยู่ที่กองก็คือลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปถ่ายแล้วก็กลับลงมานอนเพราะว่าไม่มันไม่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเหมือนใช้ชีวิตยากยากมากๆเลยจริงๆแล้วจุดพลิกเลยจริงๆก็คือตอนที่แบบความตั้งใจของชายเลยคือแบบชายอยากจะสนิทกับลูกมากๆชายอยากจะแบบใช้ชีวิตใช้แบบให้ลูกมี
อืม อืม
memory มีประสบการณ์ที่ดีกับพ่อกับแม่
อืม
อยากจะแบบเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแต่ชายทำไม่ได้อะวันที่ลูกเดินขึ้นมาแล้วมาบอกว่าพ่อไปเล่นกันแล้วชายแบบไม่ไหวอะลูก
เหนื่อยไม่มีแรง
นั่นคือแบบเออเหนื่อยไม่มีแรงแล้วมันเป็นอย่างนั้นอะซ้ำๆไปอยู่เรื่อยๆทุกวันจนชายแบบ เฮ้ยไม่ได้แล้วอะนี่คือแบบไอ้สิ่งที่เราตั้งใจมันมันสวนทางกันเลยอะก็เลยลุกขึ้นมารู้สึกว่าแบบเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เราต้องเริ่ม เริ่มกลับมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกับลูกกับครอบครัวให้ได้
ก็เลยก็ได้เห็นร่าง
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร่างทอง
ไม่แต่มันขนาดนั้นเลยนะพี่แบบว่า
มัน
ไปสุดมาก
คือเริ่มจากว่าโอเค เรา ถึงจะวัยใกล้ห้าสิบแล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆมันต้องทำได้และเดือนหนึ่งผ่านไปมันเริ่มเห็นผลมันเริ่มแบบสบายตัวตัวเบาขึ้นมันกระฉับกระเฉงมีแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะมันว่าเอ๊ะถ้ามันแบบผ่านมาแป๊บเดียวแล้วมันเรา
อืม
สามารถทำได้ขนาดเนี้ยเราไปต่อได้ไหมเราไปให้สุดทางเลยได้ไหมแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไปถึงไปให้สุดเลยลองท้าทายตัวเองดูแล้วก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าร่างทองเลยนะกัน
อืม ร่างทองต้องมา
แล้วพอแล้วพอมันทองแล้วเราห่วงขึ้นไหมคะพี่วิกกี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห่วงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น <laughs> อยากโชว์
แล้วทำไมวันนี้ไม่ถอด วันนี้ไม่โชว์มา
อยากอวดอยากอวดมากกว่าค่ะ
ตัวนี้คนนี้เป็นตัวลุ้นแบบให้แบบถอดเลยถอดเลยตลอดเวลา
คนนี้ก็จะเขินว่าเขาเขาไม่เคยอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเหมือน attention แบบใหม่ที่เขาได้อะ
มัน ยัง มันแปลกใหม่สำหรับชาย
แต่เราภูมิใจมาก
แล้วหลังจากนี้จะมีงานติดต่อมาในเชิงนี้เยอะไหมคะเพราะว่า
ภูมิใจมาก
มี
เยอะไหมคะ
คือกลายเป็นว่าซีรีส์ละครหนังอะไรหลังจากนี้มาที่ติดต่อมาก็คือแบบเดี๋ยวพี่ชายต้องใช้ร่างนะคะต้องอะไรอย่างเงี้ย่
ต้องใช้หุ่น อา อันนี้ต้องรอดูต้องรอดูต้องอุบไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ชายเคยพูดว่าตอนที่แบบวงการละครประสบปัญหาใหม่ๆพี่ชายบอกตอนนั้นแบบไม่ค่อยมีงานเลยหลังจากนี้พอเราแบบดูดีขึ้นอ่ะพี่ชายคาดว่าแบบจะเข้ามาแบบ รับเลยไหม
เข้ามารันวงการนี่ ไม่ได้ด้วยร่างเงี้ย
<laughs>
คือมันมันมันเปลี่ยนแปลงไอ้ลักษณะงานที่เข้ามาจริงๆเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ก็แบบจะเล่นเป็นพ่อเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนเคยเห็นอยู่ตอนนี้คือแบบงานที่เข้ามาติดต่อมาคือแบบบูนะคะเป็นแบบต้องโชว์หุ่นโชว์ร่างนะคะจะบอกโอ๊ยได้อย่างนั้นจริงเหรอ
อืม อืม อ่า
แต่แบบเออมันมันเปลี่ยนแปลงจริงๆคือแล้วเราก็พร้อมด้วยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าแบบโหยถ้าต้องให้ไปบู๊ไปอะไรเงี้ยคงไม่ไหวแล้วแต่ทุกวันนี้แบบพอมีงานอย่างนี้เข้ามาแล้วตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองอะพร้อมมากๆเลยตอนนี้
ไม่มีแรงแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะพี่ชายกับบทที่มันแบบ ใหม่ๆเออหลากหลายขึ้น
ใช่ดีใจมากมันเปลี่ยนแปลงไปมากและในวัยที่รู้สึกว่าแบบ เออน่าจะแบบมันมันไม่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเออโอกาสใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นเป็นบทที่มันท้าทายแล้วมันก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเพราะว่าเราลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ยแหละลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้อง maintain ต่อไปเรื่อยๆเลย
มันมันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันใช่ไหม ไม่มันแบบมันทิ้งไปจากนี้ไม่ได้แล้วมันคือต้องแบบนี่คือ ชายพูดกับกี้หลายรอบแล้วแบบ ทำไมกี้เขาจะถามว่าทำไมไทยต้องแบบเหมือนแบบยังพยายามยังตั้งใจอยู่ตลอดเวลาคือไทยไม่อยากให้เห็นภาพนี้ในภาพในบนบิลบอร์ดหรือว่าในทีวีอะไรเงี้ย
อืม แล้วใครไปเจอที่ไหนตัวจริง
แล้วเสร็จไปเจอตัวจริงของฉันอ้าวมันไม่ใช่นี่อะไรมันมันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะชายตั้งใจจริงๆแล้วพอมันเกิดแบบมันสำเร็จจริงๆแล้วชายก็อยากจะให้มันมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าชาย happy มากกับชีวิตตอนนี้มันมีแรงสุขภาพดีเล่นกับลูกได้มี energy แบบงานเงินอะไรใหม่ๆมา
ไปทะเลนะเสื้อเสื้อไม่ใส่ เขาก็จะเดินฉีดไอ้กันแดดอะค่ะให้ตัวเงาเงาแล้วเขาก็บอกกี้เองว่าเดี๋ยวชายจะเดินฉีดให้หมดขวดเลย ฉีดไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้จริงๆ
แล้วคุณภรรยาไม่ห่วงบ้าง
ไม่ห่วงค่ะชอบ อยากให้โชว์
เผื่อแบบสาวๆก็มากรีดกราร์ด
พี่ชายเป็นคนเป็นคนน่ารัก จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วง
เฮ้
มากกว่า เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา
เหมือนพูดดักคอไว้นะคะ
พูดดักคอไว้ก่อน
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรื่องโลกสองใบมันเยอะมากคุณแม่
เข้าใจเข้าใจค่ะ
เออคนของเราก็คือแบบว่าการันตีได้เลย
แล้วก็กำลังเริ่มฮอตด้วย
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะค่อนข้าง
มั่นใจเลย
ค่อนข้างมั่นใจ ใช่ใช่ใช่
อย่างมีการข่าวโลกข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามี sense มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมีระแวงไหม
sense ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีค่ะ คิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มีเซนส์หรือว่าไม่มี
มี sense เอ๊ะ
เอ๊ะยังไง
มี sense แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเสมอก็เลยยังยังไม่มีความกังวล แต่ถ้าแต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีจริง ๆแปลว่าเขาต้องเก่งมาก
พี่วิกกี้จะมีวิธีจัดการไหม
เออถ้าเกิดสมมติมันแบบ
ๆเขารู้อยู่แล้วเขาเรื่องแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่น่ารอดค่ะไม่น่ารอดใช่ใช่
ไม่น่ารอด
อย่างวิธีพิสูจน์ถึงความมั่นใจในตัวของเราพี่ชายเขามีวิธีพิสูจน์ไหมคะหรือว่าเป็นตัวแบบนี้อยู่แล้ว
พี่ชายเป็นอ๋อตอบแทนได้ไหม
ได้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 
จริง ๆพี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริง ๆ พี่ชายมีเพื่อน มีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริง ๆ อยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ครับ อะไร <laughs>
ถูกไหมคะ ถูกไหม
พี่ชายบอกภรรยาภรรยา
คือไทย ตอนทุกวันนี้คือความสุขของไทยก็คือการได้ ได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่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 
อ๋อไม่ไม่โอเค <laughs> ค่ะ
แค่นั้นก็พอแล้วมันมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนเอาไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้และเพราะฉะนั้น
แซว
ไทยก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไทยมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันมันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชายแล้วอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
ถ้าเดี๋ยวจะมาใกล้ละใกล้ละ บิวตัวเอง
<laughs> บิวตัวเองทำไม
<laughs>